มันยิงปืนเข้าไปข้างบนด้วยบวกดิครับบวกดิครับบวกบวกครับบวก ได้เวลาบวกแล้วครับ บวกบวกครับบวก นี่แหละ Assassin's Creed เนี่ยนี่แหละลอบฆ่านี่แหละการลอบฆ่านี่แหละการลอบฆ่าผู้หญิงเหรอลอบฆ่าลอบฆ่านี่แหละลอบฆ่านะ ไหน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  ไหนวะ เฮ้ยเราได้พวกแล้วเว้ยเย้มีพวกด้วย นะกด R1 ทำไมวะ อ๋อมีการชูไม้ชูมือนี่มันแก๊งนี่ว่ะ GTA <laughs> นี่มัน GTA ชัดอะ มีการแบบว่าพอไปยึดเสร็จปุ๊บเราจะมีแก๊งของเราเว้ย เฮ้ยนี่มัน GTA ชัดอะ โอเคมากัน2คนครับ ตอนนี้เรามีลูกน้องผู้หญิง2คนครับโอ้ซ้ายขวาสุดมันเลยนะ เฮ้ยปล้นรถปล้นรถกูจะปล้นรถปล้นรถ ไฮแจ็ค เฮ้ย GTA โคตร GTA เลยไปแล้วเว้ยโอ้ แม่งโคตร GTA แก๊งเขียวเว้ยแก๊งเขียว GTA แก๊งเขียวเว้ย มึงรู้จักว่าเอาแก๊งเขียวอ่ะเฮ้ย รู้จักแก๊งเขียวรู้จักว่าเอาแก๊งเขียวอ่ะ โอ้ ไอ้ อย่ามาหือแก๊งเขียวอย่ามาหือแก๊งเขียวรู้เปล่าโอเคครับ เอามีการมาท้าตีท้าต่ออยากไฟ จัดการเลยพวกฆ่ามัน นี่เป็นมีสั่งมีสอน มึงรู้สมั่งใครเป็นใครนะกูนี่หัวหน้าแก๊งเขียว นะมึงแก๊งอะไรมึงแก๊งแดง แก๊งแดงเหรอแก๊งแดงเหรอ มาตามมาลูกน้องโดยรู้สึกบ้าง นี่เป็นไงแก๊งเขียวกูโหดอ่ะยิงมันยิงมันอัดมัน โด แหละกัดเฮ้ยฆ่าลูกน้องกูฆ่าลูกน้องกู ฆ่าลูกน้องกู เฮ้ยตามมาตามมาลูกน้องเรา ตำรวจมาตำรวจมาเดี๋ยวขึ้น5ดาวเดี๋ยวขึ้น5ดาว go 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 มาขับรถม้าต่อ นะภาคนี้ไม่มีรถฮะมีรถม้าเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ หนีฮะหนีขับรถม้าหนีฮะ นี่มึงรู้จัก GTA ไหมนี่แหละ GTA ย้อนยุคโอเคผ่านแล้วครับ